ที่ผู้ประกอบการใช้จัดทำเพื่อแสดงรายได้และรายจ่ายประจำวัน ต้องมีรูปแบบลักษณะตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ 161 ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญ 5 ส่วน ส่วนที่ 1 ช่องลงวัน เดือน ปี ส่วนที่ 2 ช่องลงรายการ ส่วนที่ 3 ช่องลงรายรับ ส่วนที่ 4 ช่องลงรายจ่าย ส่วนที่ 5 ช่องลงยอดรวมรายเดือน วิธีลงวัน เดือน ปี เขียนวันที่ เดือน ปี พ.ศ. ที่มีรายการรับเงินและจ่ายเงิน ตัวอย่าง เริ่มต้นลงบัญชีวันที่ 1 มกราคม 2556 วิธีลงรายการ เขียนรายละเอียดของรายการรับเงินและจ่ายเงินที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น วันที่ 1 มกราคม 2556 ขายสินค้าและจ่ายค่าเช่าร้าน วิธีลงรายรับ ใช้บันทึกจำนวนเงินที่ได้รับเข้ามา เช่น ขายสินค้า ตัวอย่าง วันที่ 1 มกราคม 2556 ขายสินค้า 15,000 บาท วิธีลงรายจ่าย ช่องรายจ่าย แบ่งเป็นรายจ่ายซื้อสินค้า และรายจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆ 1. รายจ่ายซื้อสินค้า เขียนจำนวนเงินที่จ่ายในการซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกิจการ เช่น ซื้อขนม ซื้อตุ๊กตา ซื้อไม้มงคล และซื้อกระดาษห่อของขวัญ เป็นต้น 2. รายจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆ เขียนจำนวนเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวกับกิจการ เช่น ค่าเช่าร้าน ค่าจ้างแรงงาน ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า เป็นต้น ตัวอย่าง วันที่ 7 มกราคม 2556 ซื้อสินค้า 5,000 บาท ชำระค่าไฟฟ้า 1,000 บาท วิธีรวมเงิน ในแต่ละเดือน ทุกวันสิ้นเดือนให้รวมจำนวนเงินที่ได้รับ และจำนวนเงินที่จ่ายไปแต่ละเดือน เขียนย่อรวมเงินแต่ละช่องในทุกช่องไว้ในบรรทัดรวมเดือน และอย่าลืมเขียนชื่อเดือนกำกับไว้ ตัวอย่าง รวมจำนวนเงินในแต่ละช่องทุกช่องแล้ว ลองมารวมเงินทั้งหมดในเดือนมกราคม ช่องรายรับจำนวน 15,000 7,000 9,000 2,000 7,000 รวม 40,000 บาท คราวนี้เรามารวมช่องรายจ่าย ซื้อสินค้าจำนวน 5,000 10,000 รวม 15,000 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆจำนวน 10,000 10,000 1,000 5,000 รวม 16,000 บาท แล้วนำไปเขียนตอนท้ายต่อจากบัญชี ดังนี้ ยอดรวมรายรับ 40,000 บาท หักยอดรวมรายจ่าย 31,000 บาท คงเหลือเป็นกำไร 9,000 บาท นอกจากเราทราบรายได้ รายจ่าย ผลกำไร หรือขาดทุนของกิจการแล้ว